สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผม NEKOSHI กับ lucius อ้าวหันหลังไปว่าไอเด็กโอเค lucius ครับ ผมเพิ่งรู้ความลับอะไรบางอย่างของ lucius มานะเพราะว่า lucius นั่นก็คือ ช่างแอร์ตอนเด็กครับ <laughs> ไม่ใช่ละโอเค lucius ช่างแอร์ตอนเด็กนี่ผมจะซ่อมแอร์ให้ดู เงียบเงียบเงียบ <laughs> ตลกว่ะไม่โคตรหาโอเคอ่าน อะไรวะไม่มีอะไรให้อ่านเลยไงวะ Today I'm staying close to hell in the chamber พูดเกี่ยวกับ chamber ห้องลับเปล่าวะ มีอะไรนะห้องลับหรือเปล่าเดี๋ยวไปขับ รถนี้มันชื่อว่า BMX รุ่น Limited Edition ครับ รุ่น
Leave your father alone. He's very upset.
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ้หนา
I mean,
โอเค
he has a lot to deal with right now.
มาปั่นเล่นอะ เอ้าเอ้ยเมื่อกี้ป้านี่ว่ะป้าโว้ย
I think I need to lie down for a while.
<laughs> ติดประตูเว้ย ต้องการอะไรครับ อยากนอนเหรอไปนอนดิบอกทำไมวะโอเคไปครับไปละ ปั่นด้วยความเร็วสูงเดี๋ยว ห้องนี้อะไรวะไม่มีแอร์เลยอู้ มาจ้างกูมาทำไมเนี่ย ช่างแอร์ตอนเด็กมันหน้าตาอย่างนี้ครับแบบ ปั่นเล่นโอ้นี่มันห้องของอาแล้วนี่ว่ะ เดี๋ยวค่อยมา อุ้ยโอ้ไม่เอาไม่ต้องเข็นไม่ no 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 ไปอยู่ไม่ได้ <laughs> มันอยู่ไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ได้โอเคปั่นเล่น guest room นี่ห้องอะไรอ่ะ เปิดเข้าไป เฮ้ย ใครฟะ ถอยเข้าไอ้ยะ ไอ้ยะ ทอมครับเป้าหมายของเรา <laughs> ใน part นี้ part ที่8วะเอ้ย part ที่7ใช่เอ้ย part ที่8ดิ <laughs> part ที่8ของเราคือทอมนะครับ
Oh, Lucius.
ฆ่ามัน
Why? I don't understand. What?
ทอมมันดื่มมากนะจ๊ะ ดื่มมาทั้งเดือนแล้วเนี่ย ใช่มันทำให้ผมจำได้แล้วว่าตอนที่ผมไปถ่ายกล้องผมไปเจอ กับแผนที่อะไรบางอย่างครับแผนที่ อันนี้เปล่าวะ เดี๋ยวลงรถก่อน เชี่ยอ๋อแผนที่ก็คือเป็นแผนที่ไปห้องลับนั่นเองครับรู้ละ เชี่ยมันอยากให้เราไปทำอะไรในห้องลับสักอย่างแน่ๆเลย ลุงทอม ผมมีเหล้าเอาเปล่า เอาเปล่า
Please. I need to be alone now.
เอาเหรอ อ่ะ อะไรวะไม่ต้องให้เราทำให้
Oh, Lucius. How could she do it?
เฮ้ย อะไรเมื่อกี้
Why would she do such a thing?
เอาเข่านี่วะ <laughs> โอเค อะไรทำอะไรไม่ได้เลยไงวะคุกกี้เย็ดของกิน ไปกินในตู้ครับ <laughs> ต้องไปกินในตู้เงียบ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  ปัญญาอ่อนละโอเค หลังจากอ๋อนี่นี่ห้องไหนวะโอเคมันบอกให้ผมไม่อยากให้ผมไปนรกมากใช่ไหมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิเหมือนพูดเหมือนกับเป็นนรกไออะไรอะ โอ้โอ้โทษ มันบอกว่าเกี่ยวกับแผนที่ลับอะนั้นผมไปดูหน่อยแล้วกันเนอะอู้ชื่อ ว่าแต่มาลงทางไหนอ๋อเห็นละ เย็ด จักรยานครับ BMX รุ่น Limited Edition นะ เป็นรุ่นผลิตต้นตำรับแบบโอ้โห original เลยเนี่ย original ไม่ใช่ original พูดซะตลกเลยโอเค เปิดดีฟะ ไปเลย ซิ่งครับไม่มีใครเร็วกว่าผมแล้วในบ้านนี้เอ้ย ไป ไอแผนที่ลับมันอยู่ห้องเก็บไวน์ใช่ปะ แล้วก็รู้สึกว่าเป้าหมายของเราเป็นทอมและอาเรา อาเรามันชอบกินเหล้ามันต้องเกี่ยวอะไรกับเหล้าแน่ๆเลยวะ เดาวะเนี่ย ทางไหนวะ อู้ อยากกินชีสจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ละโอเคไปต่อครับ ดู นะอ้าวนี่มันบันไดนี่หว่าผิดทางขอโทษ โทษครับโทษเอ้ย อะไรวะ รุ่นแรกมันขับยากงี้เหรอวะ BMX อ้าว เอากำผมมาผิดทาง กลับครับกลับด้วยความเร็วสูง เฮ้ยชอบว่ะจักรยานไม่โคตรเท่อะไรวะ ดู เปิด โอเคครับต้องไปที่ utility room นะ utility room มันอยู่อ๋อ utility room ฝั่งนี้ ไม่แล้ว ก็นี่ไง
You know, time passes a lot faster with music.
คุยอะไรกันครับ
Hello, darling.
Oh, hi, Lucius. If you have some spare time, you can search for my band's cassette.
อะ
I would, but I have to wait until your father gets here.
แบนแคส เซ็ตเหรอ แบนแคสเซ็ตเหรอ อันนี้เปล่าวะ
Have you seen that cassette around yet?
นี่ไง
Oh, you found it. Awesome.
อ่ะ
Thanks a lot, Lucius. I'm sure you'll like it too.
ทำไมหรอ ฮึ อะไรของคุณวะ ต้องการอะไรวะ อ่ะ
Hi, Lucius.
อะไรวะ งงครับว่าอะไร
Hi, Lucius.
อ๋อมันอยากได้คาสเซ็ต อุ้ย
I don't know. That's just what I heard.
ซะงงเลยโอ้โหขับด้วยความเร็วอันนี้ล่ะอยากได้ เลย
Tom's still locked in his room,
ไม่พูดหรอไม่
drinking his sorrows away.
พูดหรอ เดี๋ยว หา อุปกรณ์
Can you get me my tire iron from the storage room?
tire iron เหรออันนี้เปล่า tire นั่นไงกูเก็บมาหมด ทุกอย่างแล้วเนี่ย
Thanks, man.
อะไรวะ ไม่ผมเป็นคนดีงี้วะโอ้โห lucius แม่งเด็กดีว่ะ ไปครับไป เป้าหมายของเราอู้กาวว่ะไม่ <laughs> โอเคเป้าหมายของเราคือไปห้องลับนะครับเพราะว่าเห็นมันบอกว่าอยากให้เราไปกันจังเลยเราก็จะไปให้มัน เอารถไปได้ไหม กูจะเอารถไป อู้อะไรวะ โอ้โห โอเคไปกันเลยครับ เขาเรียกว่า down to the earth ป่ะเนี่ยใจกลางโลก มีอะไรวะ ที่นี่มีอะไร เอ้ย no no โอเค โอเค เราเป็นเหมือนกับเป็นลูกชายของซาตานมั้งเขาแบบมันไม่ชอบไม้กางเขนไงมันเป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูใช่เราก็เลยต้องทำอะไรวะ inventory some sort of daily โอ้ยาพิษ ยาพิษล็อกกล่องอะไรวะ โอเคครับผมมาแล้ว มันอยากให้ผมเจอยาพิษนี่เองนะ ถ้าเกิดเราไม่ผิดนะ จาก <laughs> สันนิษฐานอันโคตรโหดของผมแล้วก็ มันต้องให้ยาพิษไป อยู่ในเหล้า นั่นไง poison whiskey bottle ครับ โอ้โห เป็นยาพิษละ I have add some poison นั่นไง ใส่พิษลงไปในวิสกี้แล้ว โอเค ต่อไปก็ไปให้อีลุงปัญญาอ่อนกินนะ ไอลุงบ้ากาม แม่งคาที่แล้วทำผม <laughs> ไอไม่กล้าดูเลยอ่ะโถ่ยฉากวันนั้นได้ไง จะให้ดูได้ไง บ้าไปแล้วครับ <laughs> โอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ เอ้ย โน้ตนี้ เกมนี้วิสัยทัศน์มันการมุมมอง อู้
Slimy bastard.
ตกใจหมดเลยว่ามีอะไร ที่แท้ก็แบบ
Hello, darling.
ผ่านไอ้ไม้กางเขนครับ ของที่เราต้องเป็นจำเป็นต้องกลัวไหมวะเนี่ย เปิดประตูบ้าน เทพจริงๆนะเนี่ย แบบปั่นจักรยานอยู่แล้วเปิดประตูบ้านให้ด้วย โอเค ต้องรีบไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมรู้วิธีแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ครับ ต้องรีบทำให้เสร็จครับ จะได้แบบจบๆไปเกมนี้นะ โคตรหลอนอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่โคตรหลอนดิพูดผิด มันทำให้ผมประสาทกินนะครับ ลุง สวัสดีลุง ปิดห้องครับ <laughs> ฉันมีเหล้าอยู่ในนี้ ก่อนอื่นครับ อุตส่าห์มาทั้งที ขอเดี๋ยวทำอาชีพประจำก่อน <laughs> ซ่อมแอร์ครับ เฮ้ย อะไรเล็กๆ ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะ เฮ้ย <laughs> ผมไม่เล็กนะโว้ย เอาไป ถุงเท้า เอาไป แฟบใช่ป่ะอ่ะ
Oh, Lucius.
นี่ ผมรู้ไม่มีถุงยางก็แฟบเอานี่
Why? I don't understand.
ถุงเท้านี่ใช้เป็นถุง ยางได้เอาไป
Why did she do it?
เอาเปล่า ผมรู้ลุงแฟบก็ถุงเท้า ตลกแล้วลุง อู้ อะไรวะ ก่อนอื่นครับ เราต้องแอบ ขโมยขวดเหล้ามันมา
I need to be alone now.
ก่อน หรือเปล่าวะ ขโมยแม่งเลย ลุง กลัวผมเปล่า ผมน่ากลัวนะ
Oh, Lucius,
หยิบมา หยิบมา
how could she do it? Why would she do such a thing?
อะไรวะ ไม่ อะไร โคตรเลยงงเว้ย เดี๋ยวก่อนข้ามันต้องจัดแผนจัดพื้นที่ดีก่อนครับ ให้มันสวยงามหนังสือพิมพ์ ไม่ได้ มีอะไรให้เอาบ้าง ไม่มีครับ โอเค คุกกี้ จะแดกคุกกี้ ตูดเอ้ย ปิด อ่ะ โอเค อ่ะ กินเหล้าทั้งทีไม่มีแก้วเหรอครับ
Why? I don't understand.
เอาแก้ววางให้ละ เอาไปก็
Why did she do it?
เฮ้ยผมซ่อมแอร์แล้วใช่ป่ะ <laughs> ดูหน้า หน้าตาแม่งตลกว่ะ บ้านี่ lucius <laughs> เขาหน้าตาน่าเกลียดวะไหนไอเด็กนี่มันอะไรวะ อะ เดี๋ยว วางครับ อันดับต่อไปครับต้องเอาขวดเหล้ามันออกมาครับ
I need to be alone now.
แอบแล้ว เอาแล้วครับเข้าสู่ฉากบ้า สุดยอดจริงเลย part นี้มันง่ายแล้วก็เร็วๆแปลกๆวะ ก็ดีจบเร็วๆชอบ ไงครับผมเหล้ารสยาเบื่อหนู <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่มันไอซิ่งรสยาเบื่อ ว่าไง
It's you.
แกทำทั้งหมดเลย
You did this!
หน่อย
You little shit!
แกเองเหรอหน่อยไม่
You did it all! You...
ทำอะไรวะ ทำอะไรลุง ทำอะไรผมได้ผมเป็นในทางผ่านอะไรแต่เขาเรียกว่าที่สื่อสารวะ ผมจะไม่ยุ่งครับ ฉะนั้นผมจะยืนอยู่เฉยๆให้มันนอนตรงเท้าผมเนี่ยแหละ เย็ด part นี้ง่ายว่ะโธ่นึกว่าจะยาก พลัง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  พี่ตาแดงด้วย <laughs> โอเคจบ part แล้วครับ
Tom? It's me, Charles. Please open the door.
เปิดประตู เขาไม่อยู่ครับเขาไม่อยู่
Oh shit, no.
เยทอมตายแล้วอ๋อเมื่อกี้ครับผม
Not this, no.
ฆ่าเอง อะไรพ่อผมฆ่าเองเนี่ยโอ้โอเค
Not this, no.
skip ครับ skip จบด้วยความเร็วแล้วจบด้วยความเร็ว จบดีวะ ไม่ต้องดูเนื้อเรื่อง
Mr.
แล้ว
Wagner, I'm at a loss for words.
ไม่ผมไม่ไหวแล้ว โอเค
Forgive me, Father,
มาสารภาพบาป เลยวะ
for I have sinned.
ไปไม่สนครับ skip นั่นทุกอย่างเลย เนื้อเรื่องไม่ต้องดูอะไรละ ต้องขอโทษจริงๆนะสำหรับคนที่ติดตามเนื้อเรื่องแล้วว่า <laughs> ผมว่าผมไม่มีเวลาพอดูเนื้อเรื่องทั้งหมดป่ะ เอาเถอะต้องขอโทษจริงๆ เคสนี้ทำให้ผมปวดหัว
Hello, Lucius.
สวัสดี เฮ้ยคุณซาตานเนี่ยมีเขาด้วย
You are doing well.
ใช่ซาตานป่าวะ ควาย <laughs> เป็นควาย แปลงร่างมาป่ะ
Tire of these menial offerings.
นี่ครับนี่คือโฉมหน้าของพ่อของช่างแอร์ครับ
Maids, butlers, accountants, drunks.
ปิดไฟดิ นี่ไหน
Don't you think it's time to up the stakes?
นะอะไร ขอดูใกล้ๆหน่อย เถอะ
Maybe make this a little more personal.
โอ้ว้า เงาสวยจริงๆคนนี้
There are some sneaky snakes in your fold, Lucius.
พ่อเราเป็นควายครับ <laughs> ไม่ใช่
You need to weed them
เป็นซาตานมีเขา ถ้าเกิดดูดีๆใน part ที่1จะมีหาง ด้วยนะครับมีหางโผล่
Let me show you something else you can do to help on your journey.
ด้วย อะไรวะ
You have the ability to make people forget things.
จบเร็วเดี๋ยว part นี้ ชอบ
This can be very useful.
ความสามารถที่ทำให้ เอ้ยทำล้างสมองคนครับแล้วก็ทำให้ เชื่อกูมองไม่เห็นอะไรเลย เปิดไฟก่อน ก็เป็นความสามารถที่ทำให้คนลืมเราครับ ลืมทุกอย่าง ลืม ว่าเกิดอะไรขึ้น
What skill and promise you display.
แล้วมันก็จะลืมครับ
The higher the stakes, my son,
เฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ยกูอยู่
the more power can be derived from the sacrifice.
นี่ ซ่อนในตู้ครับ ซ่อนในตู้ ซ่อนไม่ได้ ทำยังเกิดเป็นอันนั้นอะไรวะ
Look closer to your foe, Lucius. Do me proud.
ฮะ อะไรหรอ เอ้า จบแล้วเหรอ โธ่ พลังใหม่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า พลังอะไรวะเนี่ย พลังทำให้คนลืม <laughs> โอเค สำหรับ part ที่8ก็จบกันมาแล้วนะครับ จบจริงๆ นะ ใน part ที่9ครับ Glass is always red on this อ่ะ โอเค ก็มันเป็นของ part ที่9ครับ <laughs> งั้นขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ